เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black t o วันนี้ก็อยู่กับเกม Spirit Master นะทุกคน ก็สำหรับ เกมนี้นะหายไปนานมากๆเลยนอกจากลงคลิปห้วยฮาวเสร็จหลังจากนั้นไม่ได้ลงต่อเลยนะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวในวันนี้เนาะจะมีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นตัวละครอย่างนี้เลยนี่เลย จะเป็นตัวละครอย่างเซียวเซียว เซียวเซียวสำนักถังนั่นเองนะ ก็โมเดล art เอิร์ธอะไรนี่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยนี่เลยจะเป็นเซียวเซียวโมเดลประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันแล้วก็พูดถึงรายละเอียด skill ของ เซียวเซียวกันด้วยว่าเซียวเซียวสามารถทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้เลยนี่เลยแต่เราเริ่มจากดู skill นี้ของเซียวเซียวกันก่อนเนาะ skill นี้เนาะจะทำการเรียก นกฟีนิกซ์ออกมาเนาะเป็นหงส์นั่นแหละออกมาปกป้องวิญญาจารย์ของเราทั้งหมดเนาะจะมอบลดความเสียหายให้กับทีมเราเนาะ 60% แล้วก็คุ้มกัน debuff คุ้มกัน debuff ตลอดเวลาด้วย ตลอดระยะเวลา 8 วินะ2ก็คือ ได้รับความเสียหาย 50% จาก ฝ่ายศัตรู ได้รับความเสียหายเพียงแค่ 50% ของวิญญาณจากฝ่ายศัตรูเนาะเวลาเล่นโหมด PVP ต่อมาทุกๆ 0.5 วินาทีเนาะที่เราเรียกนกฟีนิกซ์ออกมา จะโจมตีเป็น damage กายภาพเท่ากับ 800 เท่าของพลังโจมตีใส่วิญญาจารย์ศัตรูแบบสุ่มเนาะแล้วก็สร้างความเสียหาย 200% ใส่วิญญาจารย์ฝ่ายศัตรูที่ติดสถานะอัมพาตนั่นเองนะในส่วนตรงนี้ เรียกได้ว่าดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนจะเป็นตัวสาย PVP เนาะอ๋อแล้วผมลืมบอกไปว่าเซียวเซียวจะเป็นตัวละครสายโล่นะนี่สังเกตตรงนี้ว่ามันจะมีเป็นเหมือนโล่เนาะ ต่อมาเป็น skill นี้ skill นี้ก็คือสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ 9 ล้านเท่าเนาะของพลังโจมตีแก่วิญญาจารย์ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเนาะแล้วก็จะทำให้เกิดสถานะที่เป็นอัมพาตและหลังจากนั้นจะลดความเร็วของศัตรูลงนะ 50% เป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 วินาที นอกจากนี้ยังช่วยลดพลังโจมตีของเป้าหมายลงอีก 50% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีด้วย เรียกได้ว่าดีมากๆเลยทำให้ศัตรูติดสตันนะ ต่อมาก็เป็น skill นี้เนาะ skill นี้ก็คือจะมอบโล่เท่าโล่ป้องกันให้กับวิญญาจารย์ฝ่ายเรานะ เท่ากับ 300% ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นระยะเวลา 5 วินาทีเนาะในระหว่างที่เรามีโล่ป้องกันนะ อัตราการป้องกันและการต้านทาน critical เนาะก็จะเพิ่มขึ้น 14% ประมาณนี้นะ ต่อมาจะเป็น skill นี้เนาะ skill สุดท้ายก็คือการโจมตีปกติมีโอกาส 30% เนาะที่จะเรียกภูตฟีนิกซ์ออกมา ซึ่งจะสร้างเป็น damage กายภาพเท่ากับ 3 ล้านเท่าของพลังโจมตีใส่วิญญาจารย์ฝ่ายศัตรูแบบสุ่มนะ และทำให้เกิดสถานะที่เป็นอัมพาตเนาะแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูที่โดนสถานะอัมพาตลง 50% เป็นระยะเวลา 4 วินาที ก็เรียกได้ว่าตัวละครเซียวๆเนี่ยเป็นตัวสถานะ ของแท้เลยที่เอามาเล่นในโหมด PVP นะ เป็นหนึ่งตัวที่ดูเก่งมากเลยนะ เพราะว่ามันคิดอะไรไม่ออกมันเอา stun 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 ใส่อย่างเดียว ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของนางกันหน่อยดิ ว่าเป็นยังไงบ้างไหนดูสิ โจมตีเป็นเรื่องนกฟีนิกซ์ออกมาเนาะ อ๋อ ก็ถังฟาดก่อน
九凤南移。
อ๋อ นี่นะ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนกับวงๆอย่างนี้ แล้วก็แบบมีนกฟีนิกซ์มาช่วยโจมตีอะไรประมาณนี้ใช่ปะ อ๋อ แล้วก็เซียวๆอย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นตัวแทงเนาะ มันก็จะ
九凤南移。
ยืนอยู่หน้าสุดเลย อย่างนี้นี่การมาของเซียวๆนี่แม่งทำให้สีสันสือมันตก meta หรือเปล่าวะ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ skill มันมีประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้สีสันสือมันก็เป็นโล่เนาะ เพราะว่าผมเองก็ใช้สีสันสืออยู่เหมือนกัน แล้วก็ระดับของเซียวๆก็จะเป็น SUP เหมือนกันนะ ผมลืมบอกไป คาดว่าน่าจะเอามาแทน สีสันสือแล้วมั้งนะ ให้สีสันสือมันกลายเป็นตัว sup ไปแทน ก็เดี๋ยวเราไปกาชากันเลย แต่ก่อนจะไปกาชากันก็อย่าลืมมารับเป็นส่วนตัวนี้ด้วยเนาะ อย่างที่บอกเกมนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเปย์เติมวัน ถ้าไม่เติมวันแรกมันจะไม่มีโอกาสได้เนาะ มันจะต้องรอวันที่ วันที่ตัวละครเข้ามาประมาณวันที่3มั้งถึงมันถึงจะได้การันตีหนึ่งตัวแน่นอน ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเท่าที่สุ่มได้กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเก็บเศษกันไปทีละนิดทีละหน่อยก็แล้วกันเนาะ เพราะเราก็แบบไม่ใช่สายเปย์หนักหรือว่าอะไร เราเป็นสายชิวๆเนาะเล่นเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ ก็นี่เลยมันอย่าลืมมารับโลฟงโลฟรีกันด้วยเนาะ เพราะว่าโลฟรีมันสามารถรับจากตรงนี้ได้เนาะ วันนี้ได้เพียงแค่นี้ก่อน 25 ก็เดี๋ยวเราสุ่มกันเลย ลุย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 นี่กำลังเดินออกมาแล้วก็ปุ๊บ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  ได้มา20เศษอ่ะอีกทีนึงปุ๊บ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  โอ้อันนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย26เศษเนาะแล้วก็กดทีละ5แล้วกัน อันนี้ได้มา25 1เศษ25อันนี้เศษ SP เรียบร้อยหมด เท่ากับว่ารอบแรกเราได้มาประมาณ48เนาะ ก็เดี๋ยวเราได้จากกิจกรรมอีก5อันเนาะอีก5อันนี้อันมันเป็นของตู้ถาวรนะมันเก็บได้ถาวรอันนี้ผมเลย เลือกที่จะเก็บเอาไว้ก่อนยังไม่อยากจะเอามาใช้อะนะ เดี๋ยวรอแบบมันใกล้ๆที่จะครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกดมาใช้กันแล้วกันนะสำหรับตัวละครเซียวๆเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและดูเก่งมากๆเลย เดี๋ยวผมก็ต้องเอามาเล่นนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกผมก็ถอดซีซั่นซื้อออกเน้นใส่แต่ผู้หญิงละ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ